โรลเลอร์นี่บาดใจจริงๆเลย โอ้ เอาจระบีหน่อยไหมลูกพี่ อ้อยเต็มเหมือนกันนะครับ โอ้ หลุดเลยหลุดเลย โอเคอ๋อครับผม อุ้ย อ่ะรถแช่นานครับ โอ้ขุดดินไปแล้ว ไหวไหมเนี่ย ระวังเอียงอย่างเดียว ไม่รอดจบละ จบละ พอพอพอ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันความพอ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  อุ้ย มันนั่งแล้ว
บักหลามักจงครับ
เอาของแท้ครับผู้ชม
ลุยเจลุงลุย
นี่
ผมจัดให้
เอาครับ เดี๋ยวต้องเอา พ่วงนะฮะลูกพ่วง ขึ้นไปข้างบนเพราะว่าสิบล้อลงมาไม่ได้ครับถ้าลงมาก็น่าจะติด ทีนี้ก็เลยจะใช้แมคโครนะครับดึงขึ้นไปให้ ฮะ ทุลักทุเลพอสมควรครับในคลิปของเราดำเนินมาแล้วหลายคลิปพอสมควรต้องขอบคุณทีมของแก้วสง่านะครับ ที่มาช่วยกันประคับประคองสถานการณ์ รอดพ้นในคืนนี้ครับทีมงานได้พักผ่อน หิวข้าวก็หิวฮะ แต่ว่าน้ำท่านี่ไม่ขาดแน่นอน นี่แหละครับคืออุปสรรคในการทำงาน ชีวิตจริงลำบากนะฮะดูผ่านหน้าจอนี่เหมือนจะสนุกนะครับ แต่มันแลกมาด้วยต้นทุนหลากหลายอย่างพอสมควรครับมาครั้งนี้ออกมาก็มีต้นทุนนะฮะสำหรับคันนี้ครับ ครึ่งหมื่นฮะ บัตเจ็ตเขา ครึ่งหมื่นตกลงราคากันแล้ว วัยรุ่นทั้งนั้นครับวัยรุ่นนอนน้อยซะด้วย ปะ เดี๋ยวให้บักลามักจกนะครับลากขึ้นไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไปว้าวเอาเจมาเอาก็ได้เอาเจมาเอา ไปวะ
อ่ะสเต็ปแรกครับหลุด ปะ เดี๋ยวเราเอาลูกพ่วงลากขึ้นส่งครับสิบล้อ แม่ลงมาไม่ได้นะฮะลงมาคืองานงอกเลย ทำงานเป็นทีมฮะภาคพื้น ให้สัญญาณ คนขับครับ ต้องดูฮะดูสัญญาณไว้ ปะ มาแล้ว แม่เสียง โรลเลอร์นี่บาดใจจริงๆเลย โอ้ เอาจระบีหน่อยไหมลูกพี่ อ้อยเต็มเหมือนกันนะครับ โอ้ โอ้ หลุดเลยหลุดเลย เจอจังหวะฮะเจอจังหวะรถไม่ไหลไม่คล้อยตาม มา งานหนักไม่เคยฆ่าใครครับ ถ้าเหงื่อไม่ออกฮะอย่าหวังว่าจะได้ตังค์ นี่คือสโลแกนทำงานนะครับ บางคนก็หวังรอครับรอวันที่หนึ่งวันที่สิบหก รอลุ้นเอาลุ้นก็ปาดเหงื่อเหมือนกันละฮะ แต่ตอนนี้ครับไม่ต้องลุ้นครับทำงานแล้วได้ตังค์แน่นอน นี่ฮะต้องถึงมือเท่าแก่บอล เสียบอลเท่าแก่น้อย แห่งบ้านแก้วสง่านะครับ ติดสติกเกอร์อำพรางมาเป็นสองร้อยที่จริงก็คือหนึ่งร้อยหกสิบนะ รุ่นแปดปะ แต่ตรงนี้ยังไม่มีอะไรฮะ ข้างบนนู่นแหละครับมันจะเนืดๆหน่อย หมดนะครับเสียมันนะ
ฮะ
หมดแล้วนะมันนะ
ครับ ขอบคุณหลายๆที่
พักพักผ่อนได้ครับ <laughs> โอเค
ไปนอนคุณละ ง่ายไปนอนคุณเลย
อ๋อครับผม
พอตัวนี้
อุ้ย หลุดอีกละโซไฟแลบเลย
มันคือว่าทางนี่มันคือว่าไปนี่
อ่ะดึงอีกรอบครับยังไม่ถึงฝั่งฝันนะ
ไปหลุยข้างหลังมันจม
โอ้มันจม
เอาบุกกีทับดินมาแล้วบุกกีทับดินงัดเอา
อ่ะรถแช่นานครับ โอ้ขุดดินไปแล้ว ไหวไหมเนี่ย ระวังเอียงอย่างเดียว ไม่รอดจบละ จบละ
พอ
พอพอพอ
เราแล้วเออ
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันความพอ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  อุ้ย มันนั่งแล้ว โอ้ท่านผู้ชมครับทำไปทำมาเนี่ย งานหยาบเลยคราวนี้ เจอดินน่วมครับ ดูดลงไปเลย จากคันที่เอียง เอาไปสู่ คันใหม่ที่เข้ามานะโอ้มองมุมนี้น่ากลัวเลย เอียงเลยครับเอียงเลยอุ้ยยิ่งแต่เอียงเลยเนี่ย แต่ไม่เป็นไรฮะมีรถประคองไว้อยู่ นี่แหละครับสิ่งที่เราเห็นกับสิ่งที่เป็นจริงนะครับ มันค่อนข้างที่จะ อันตรายพอสมควร กับการทำงาน เพราะฉะนั้นครับก็เลยต้องการมืออาชีพเข้ามาทำงาน ข้างหน้าฮะใช้เป็นรถไถนะครับในการประคองแรงไว้ เอาไว้ดึงไว้ลากครับส่วนตรงท้ายครับท่านผู้ชม น่วมเลย อ่ะ รับงานนี้มาหกพันครับ กู้ไปแล้วหนึ่งคันคันนี้คันที่สองฮะแต่ว่าหนัก หนักหน่วงเลยนึง น้ำมันก็คงจะไม่เท่าไหร่ครับ บวกค่าขนย้ายนะฮะบวกค่าเครื่องจักร แล้วก็ค่าแรงงาน มหากาพย์เหมือนกันครับ เริ่มจากลูกพ่วงตัวแรกนะฮะแล้วก็มาเป็นรถตัดเกี่ยวอ้อย แล้วก็มาเป็นลูกพ่วงตัวที่สามครับ อ่ะใช้วิธีนี้ครับ อ่ะคราวนี้นะครับท่านผู้ชม ขวาลงนะครับเมื่อกี้ซ้ายลง เออ เหนื่อยพอสมควรครับหลายยกหลายตอนอยู่ อ่ะสเต็ปแรกมาแล้วครับ น่วมทุก จุดนะครับมาตรงนี้ ไป เอาให้รอดครับเอาให้ถึงฝั่ง ผ่านตรงนี้ไปแล้วน่าจะสบายสบาย โอ้ เหนื่อยเหมือนกันแล้วครับงานนี้ อ่ะเรียบร้อยแล้วครับปลอดภัยแน่นอน ถึงฝั่งด้านนู้นแล้ว ขวาขวาหักขวา เข้าแล้วเข้าแล้ว
ขึ้นมา
ไหวนะครับไหวอยู่เนาะ บักหลงเปลี่ยนเครื่องวะเนี่ย
บอ
เงินบ่ครับ เอา พี่หลงนะฮะ โอ้ ก็จะผ่านพ้นกันไปฮะทุลักทุเลพอสมควร เอา ในคลิปนี้นะฮะเรียบร้อยขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมแล้วก็ติดตาม เหลือแบ็คโฮครับเข้าไปเก็บงาน เก็บอ้อยขึ้น ไปแล้วครับผมสวัสดีครับ แหมเสียงโบเสียงโบ